สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะเจอกันในคลิปนี้นะคะกับช่องคูพาชาแนลนะคะค่ะเมื่อนี้นะคะมีแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่นะคะเมื่อนี้นะคะกับสิภาคคุณพ่อคุณแม่เดินทางไปติดตามแนวทางตัวเลขของปู่ห้าเก้าสี่นะคะซึ่งรอบที่แล้วนะคะ ฟันมาโค้งสุดท้ายเก่าสูนตรงตรงเลยนะคะรอบนี้นะคะปูสีฟันไ้เป็นตัวใดก็รอไปติดตามรับชมตัวเล็กแนวทางน้ำกันนะคะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใส่ให้กับทางช่องค่ะเอาค่ะเพืพ่อเป็นการเเวลาไปติดตามรับชมตัวเล็แนวทางน้ำกันด้เลยค่ะกรารนมัสการครับปูการนมัสการครับปูเอาเอยออาเงยบเพรกว่นปูฝนตกฝน เอาเห็ดล่ะเอาเห็ดออกแล้วเดี๋ยวข่าวกันว่าสัน่นเนจ้าว่าอยู่เห็ดหลายเฮ็ดพอฝนตกบ่ขึ้นช่วงนึงแบกขาดกระดมี <บน S 1> ตะปูมืสองครบบนเห็นฝนตกฝนเดียวขาดถือขวดเอาผู้นไอ้บุ้นเนาะเห็ดตอกหัวหลานแบกขาดไปนั่งกุมีเจ้าให้ใจไปเมื่อนี้มาตามมาโคบลในเอฟซีเพราะวะ่า เอาที่แล้วเขาลูกเป็นเลขติดติดบนเลขวิ่งไปแล้วแต่ว่ามือนีกันใ่มาครบบนละกะให้ฟูเขียนห้ครบเลยนะคะอยู่ในนี้นนเอาเป็นชุดยยใหญ่ไฟกระพิบครบเสร็จาาตีล่อหลายแม่นามาปูแล้วก็มาเอาโตคัดแล้วปูว่าพื่นว่าปูกระเนีนให้งแต่ตองงวดคนละแต่ว่าเขากับม่ย่ำลวกับมาเอามาครบเพราะว่าเอฟซีล่อหลาย มาเอาความมั่นใจรอบที่แรกแต่เก้าศูนเนาะไม่จะคิดไปเกาาเ้าวิสัยนอเพราวิไลเอามาให้เอฟซีเบิเอ้องหน้าเอาเบิงบ้งให้เบิงังเบิ้งน้าเพราะว่าผู้ที่เพิ่นเข่าเมื่อยกับมี่แมนต้องมีราคาเพิาา่นเบิ้งน้าวิ่งบนชิวิ่งย์ตัวเดียวหรอค่ะ<า>เอาแขวนโดนแขวนแขนได้บ่บนบนมครูมั่นใจคักไหมครูว่ามัน สิแม่นนี่ดอ่าเบาเก็บเอาโซให้ FC ดูของเก่าเก็บเม็ดเดียวเท่าหร่เม็ดเดียวเน จับในครบบนนี่ล่ะโลปูจับในครบบนเดี๋ยวเอาตัวย่าง,ขงเขางวดที่แล้วให้เบิ้งนําน,นะคะอันนี้คือปูฟันมาในโหงสุดท้ายนะคะบนสีครูล่างสีครูนะคะเก่าซุนตรงๆเลยนะคะอ่ามือน,นี้กัมาเบิ้งชุดคัดกันนะคะสำหรับ อ่าคนที่ว่าอยากให้ปูคัดให้อยากขินมาครบบนปูกับมาเบืองน้ำกันเอาเสียงไก,ก่กระไดเด,ดอา์เสียงไก่เดอค่ะเด้อไรวาหาห้องตัวใหญ่ตัวน้อยเด้อวะสร้างมันดอกคุณศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดมาขบบน วิ่งฟันเก็ดตัวเดียว,เ,ว,เ,ยวเล็กติดบนติดบนที่มันสิไม่มันจะเป็นสามตัวครบเสร็จเลยค่ะผู้ใดเขาเมาเบิ้งเห็นคลิปนี้แล้ะคือได้ครบเสร็จหมดตรงวันรอดตัวนั้นตัวนี้นะคะคือคลิปนี้จบเลยนะคะครบ,บเสร็จทุกอย่างเดี๋ยวกับ <c oughs> การรอดอีกรอบนึงอาจจะเป็นยำโ้งทุทยคือก่อนมือเล็กออกหรือเสามือเล็กออกของปูฉบาสิมาติดตามให้อีก วันรอบที่แล้วปูกับฟันโครงสุดถ่ายฟันไปเลยนะคะบนสี่ครูกับแตกเกนะ่าศูนย์เนาะวันสิจับตัวนี้เนไหกจับเสียตัวเล้ติดตรงนี้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า สามตัวดีเห่นชีวซ้ำโครงที่ถ่ายละวบนคูคือหอมมอน,น่อยคูแค่นะก็มีซ้มหีลแน้วาจับเกจอนไ้มีเกจศูนย์เกจหนึ่งเกสองเกเจห้าอ๋อขันสุดเต็มเนาะสุดเต็มแต่ว่าเกดสี่ปมมากแำนว่ซี่โยนะเร็ว 4, 4, ปูมากซีก็จับเกจสี่ให้ค่ะปูมาเก็ศูนย์เกหนึ่งเกตห้าผูไดมาเก็สองเกดซี่ก,ก, 2, ก, 4, กับซื้อได้เวยค่ะเด้อแต่ว่าปูไม่ได้จำหายอันนี้คือ ปลาูมักปูคัดออกมาแล้วนะคะเรือปรามาณนีเอามาเบ่งมือนีปูสิีวงุ้มนินให้ป็นตัวใดเนาะพวกสองอครู อันแรกเราปูแล้วแล้วที่ตัวนี้ปั๊บยับอวยแบบฟินแบบแบบเดี๋ยวเดียวปูเนียนกอนโอ้ปูเนียนเยอะฟันเม็ดเดียวเลยเกจหนึ่งเกจหนึ่งเอาผู้ใดว่ามักโตเดียวนี่ซื้อรถค่ะเกจหนึ่งบั่นปูเนียนให้แล้วเดี๋ยบลองมาให้ลองลองลองเล็กวิ่งนะปูโอ้อ้าวค่ะตัวลองเนาะถ้าผู้ใดอยากเล่นตัวลอง ลองหาลองหาอือลองหาบาณีถ่าเอซี่นี่บอมากเจ็ดให้จับหาเด้อจับหาไส้นี่แหละหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสี่หาเจ็ดก็ได้มีอะไรไ่ำเลยแะนะคะความุนแรงเรื่อปูกลับบันีิเจ็ดตัวเดียวเอาเห็นปูอธิบายเห็นฟังพอเลขเลขเจ็ดนี่เห็ศูนย์มาเห็นมันเห็นสามศูนย์ขาดศูสามศูนย์บัณฑมัน ส้นกับเรียนเก็ดกําหนึ่งไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเจ็หนึ่งก็เลยสิเป็นเจ็หนึ่งตัวเดียวแต่ง่าย,ายๆคือคือส้นสิ่เจ็ดไหล่เออเจ็ไหล่ช้นเจ็ดไหล่อะ<า>ลองมาเป็นเลข้ยนหนึ่งวันที่ใส่กันมันด้เป็นเจ็หนึ่งซ้ำโค้งส,ส,สุดท้ายบีิปูนซ้ำโค้งสุดทนะ้ายซ้ำโค้งสุดทนะ้ายเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วโค้งสุดท้ายปูนเนียนให้เก่าศูนย์นะคะรอบรอบนี้เออเดฟซีเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันนะคะเดี๋ยวปั๊บมุมกล่องก่อนแคปหน้าจอไว้ รอบที่แล้วไ้มาคงคือถ่ายสิบหกคือเก่าศูนย์นะคะรอบนี้กะไ้มาเป็นฟันเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเลยเนาะปูตัวเดียวเนาะวิ่งเจ็ดฟันวิ่งเจ็ดบนเด้อค่ะเด้อนะคะย่ำ่าเป็นบนมาต้องไปซื้อรางเพราะว่าปูเห็ดสูตรบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่างบัตรว่ากันไ้บนออกล่างกับแปลว่าผิดอรามันเปนสูตรของมันเลยคันไ้บนออกล่างแปลว่าผิดไฮล่างละคืนบนกับแปลว่าผิดคือมันเป็นสูตร บนเป็นบนล่างเป็นล่างสีเปนมัวว่าถือว่าเมนค่ะเอาชัดเจนเค่ะเด้อยตัวน่บ่ถือนสูตรนะะค่ะเอาเิงๆรวยๆค่ะเอฟซเจ็ดหนึ่งโหลดง่ามเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งเออย่าลืมนะครับเอซเพราะว่าหาหนึงี่ก็ซื้อได้มันบ่คันผูดมาค่ะพคกประตูเนี่นะห้าหนึ่งเจ็ดหน้วแหละก็จเพว่มันพกันอยู่ในพกบนู่แล้วนะค่ะจกเนี่มันก็หามาดูจากัเจ็ตหาเอฟซีหนึ ที่หาก็ได้จริงๆนะปูมันอยู่ในนี้นะแต่เลขเขามันเด่นเจ็ดน่ะแต่ผู้ที่มีเลขรักดีๆเขามาจับใส่กบเนี่ยนะค่ะจต่ว่าลายคู่เดียวที่ผู่เน้นมากมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเอาง่ายๆโอ้เน้นคู่เดียวเจ็ดหนึ่งอันที่ไปวอล์กเลขดอกเลขได้มันเป็นสิ่งมัดคู่โทรมันมีเลขได้มันจะไปตัดคอ่ทอ่คงถือกันนะครับจับให้อ่าแค่เม็ดเดียวนี่ล่ะ ครับเจ็บกี้นี่แหะครับปูนะคะเอไี่เวลาของเฮาแล้วนะคะตามที่ห้าวน่แหละยูทูบ่นกำหนดเนาะอนใจก็บไม่อยากเค็ดคลิปเงาหรอกค่ะบม่ว่าสิปูกับ่อยาก้าไลเอดมินกับ่อยาก้าไลดทวยกันนะคะนะเนาะปูแห่งโมเจากคนมัก้ทำี่ปูห <c oughs> ากเก่า <c oughs> กไปยังไดเลยมันมีย่งสี จก<ช>็กสี่บอกไปเนี้ยน้าปูเน้าแจ็คสี่บอกจังเลยน้องปูเ,เอดมินกะระเบียบของยูทูบก็คือคือระเบียขขบค่ะครบเวลาแล้วขอลาเอฟซีไปก่อนเนาะอ่ะสาธุค่ะปูสาธุครับ